สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีกรกฎในช่วง 16 ถึง 30 กันยายนนะคะ ก็เป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็ท่านที่เกิด ชาวราศีกรกฎหรือลัคนานะคะ กรกฎก็ลองเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณบ้างนะคะ ต้องบอกว่าชาวกรกฎเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่ ต้องบอกว่า เป็นช่วงเดือนแห่ง ความโชคดีนะคะ หรือมีโอกาสที่ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยชอบศึกษาหรืออยากที่จะเรียนรู้ในศาสตร์ที่มันลี้ลับมากขึ้นนะคะ หรือชอบศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์ สิ่งที่มองไม่เห็น นะคะ หรือศาสตร์ต่างๆนะคะ คือเป็นช่วงที่คุณสนใจในเรื่องพวกนี้ แล้วก็สนใจในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณต้องพัฒนาในเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ จิตวิทยาอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสอาจจะมีโอกาสได้อ่านหนังสือในด้านของจิตวิทยา หรือศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับในเรื่องของความรู้ในเรื่องของศาสตร์ต่างๆนะคะ ศาสตร์ลี้ลับโหราศาสตร์อะไรอย่างนี้ก็ได้ รวมไปถึงเป็นช่วงที่ชาวกรกฎคุณเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นช่วงที่ ทำอะไรมักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยโดนจิตโดนใจ นะคะ แล้วก็มีโอกาสสูงที่ชาวกรกฎจะมุ่งไปทางการประพฤติปฏิบัติมากขึ้นนะคะ การประพฤติปฏิบัติในที่นี้หมายถึงว่าเข้าใกล้ในเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มากขึ้น เข้าใกล้ศาสนามากขึ้นนะคะ เดินสายกลางมากขึ้น เป็นช่วงที่ปล่อยวางมากขึ้นหรือไม่ยึดติด ในสิ่งรอบข้างนะคะ คือเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของพระธรรมคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้าด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ชาวกรกฎเนี่ยต้องบอกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความเขาเรียกว่าเซนส์แรงนะคะ มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างที่แม่นยำเกิดขึ้นด้วย แล้วก็ชาวกรกฎมักจะชอบอยู่คนเดียว ชอบทำตัวลึกลับลึกลับหน่อยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกพอสมควรด้วยเช่นกัน ในช่วงครึ่งเดือนหลังดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสได้ไปประสบพบเจอเพื่อนเก่า สังคมเก่า ญาติเก่าๆ กัลยาณมิตรเก่าๆ คนเก่า หรือจะเป็นแฟนเก่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีโอกาสที่ พวกเขาเหล่านั้นติดต่อกลับมาหาคุณหรือไปเจอกันโดยบังเอิญนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยชาวราศีกรกฎการเงินของคุณเนี่ยนะคะมีโอกาสที่ตัวคุณนั้นเนี่ย ไปหยิบยืมเงินจากเพื่อนนะมีเพื่อนให้คุณยืมเงินหรือมีเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทางการเงินการทอง เกิดขึ้นนะคะ ดวงเนี่ยมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะไปหยิบยืมเงินคุณมีที่พึ่งทางการเงินหรือได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากเพื่อนฝูงนั่นเองนะคะดวงบอกมา ในลักษณะนี้แต่ต้องบอกว่าชาวกรกฎเนี่ย ต้องระวังที่จะมีปัญหากับเพื่อนด้วยเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเหตุใดๆก็แล้วแต่เนี่ยแต่จะ มีเหตุจัดฉากให้คุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงด้วยเช่นกันแต่ก็ยังมีเพื่อนให้การช่วยเหลือทางการเงินอยู่นะคะ สุขภาพชาวราศีกรกฎต้องระวังเกี่ยวกับสายตาความดันไมเกรนหลอดเลือด ต่างๆรวมไปถึงความจำหลงหลงลืมลืมระบบปากและฟันนะคะ แล้วก็ระบบหูต่างๆนะพวกหูอาจจะแบบ หูตึงไม่ค่อยได้ยินคนเรียกก็ไม่หันเป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสเจอเพื่อนหรือเจอคนรอบข้างที่แบบเอาแต่ใจมากขึ้น นะถ้ามีคืออย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยเพื่อนบ้านโหวกเวกโวยวายเพื่อนบ้านทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือว่าถ้าเป็นมิตรภาพเนี่ยก็มีโอกาสเจอเพื่อนเจอสังคมรอบข้างที่แบบชอบใช้ อารมณ์นะคะมากกว่าเหตุผลหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางคนรู้สึกว่าชอบตะคอกใส่ ชอบสั่ง มากกว่าขอร้องให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะ ก็เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะ มีปากเสียงหรือมีการวิวาทะแบบอารมณ์มันฉุนเฉียวอารมณ์ร้อนมากขึ้นเกี่ยวกับเพื่อนบางคนเกิดขึ้นนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยถ้าพูดถึงเรื่องงาน ของชาวกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะเรื่องงานมีโอกาสที่จะมีความไม่แน่นอนทางการงานเลย เรื่องงานเนี่ยประมาณว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมีความรู้สึกว่าเบื่อเซ็งๆมั่งไม่อยากทำแล้วแหละแล้วก็มีความรู้สึกว่าขยันบ้างขี้เกียจบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความรู้สึกแบบเบื่อเซ็งๆเดี๋ยวมีเป้าหมายเดี๋ยวก็ล้มเลิกอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นช่วงภาวะอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาแล้วก็ในเรื่องของงานก็ค่อนข้างที่จะไม่มั่นคงงานผันผวนงานไม่แน่นอนด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องงานเนี่ยมันเป็นไปในลักษณะที่ว่าชาวกรกฎเนี่ยคุณจะใช้อารมณ์ในการทำงานมากกว่านะคะ มีโอกาสที่แบบอารมณ์ร้อนหรือแบบใจร้อนมากขึ้นในการทำงานหรือมันกระวนกระวายใจนะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว งานที่ได้รับมอบหมายอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยทำยังไม่เต็มที่นะคะยังไม่เต็มที่เท่าที่ควรการทำงานมีโอกาสที่จะทำงานผิดพลาดด้วยเช่นกันดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ แต่ว่าเรื่องงานเนี่ยนะมีโอกาสเกิดงานใหม่ด้วยนะคะมีช่องทางในเรื่องของการทำงานเพิ่ม มีงานคู่ขนาน นะคะ มีงานหยิบจับให้ทำหลากหลายงานเลยหรือคุณอยู่ดีคุณไปแบกรับภาระของใครมาด้วยเช่นกันจะเป็นในลักษณะนี้มีคนบางคนโยนงานมาให้คุณทำอย่างนี้ก็ได้เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีงานทำมากขึ้นงานเยอะขึ้นหรืองานหนักขึ้น ถ้าแปลไปในทางที่ดีก็คืองานการงานที่ทำก็มีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโตก้าวหน้าได้ด้วยเช่นกันนะถ้าคิดในแง่ดีนะคะอีกมุมนึงเนี่ย แต่ถ้าไม่ได้เป็นแบบนี้ก็จะแปลอย่างหนึ่งก็คือว่างานหนักงานเหนื่อยมีคนโยนงานมาให้อะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักของคนโสดเนี่ยก็เป็นช่วงที่ มีเสน่ห์มากๆนะคะอยากคือมีคนเข้ามาชอบหรือมีเพื่อนบางคนเพื่อนร่วมงานบางคนแอบชอบคุณอยู่แต่เขาไม่กล้าบอกคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะรวมไปถึงมีโอกาสเจอ คนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาชอบมาจีบด้วยเช่นกันนะหรือคนที่เขาเป็นม่ายเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาชอบมาจีบคุณด้วยเช่นกันหรือคนโสดมีโอกาสเจอคนที่บุคลิกคล้ายๆกันนิสัยคล้ายๆกัน คุยกันถูกอกถูกใจถูกคออย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสส่วนคนโสดท่านไหนที่กำลังคบหากับใครอยู่ก่อนหน้านั้นก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะมีตัวเลือกเข้ามานะถ้าเป็นคนมีคู่ก็มีโอกาสได้โชคจากคู่ครองคนรัก นะคะมีลาภผลบางอย่างที่ดีไปในทางที่ดีนะคะจากคู่นำความสะดวกสบายนำความ พึงพอใจบางอย่างมาให้กับเจ้าชะตานะคะฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ